ไปแบบว่าตามธรรมชาตินะคะ ไปที่ตากแอร์ก็ไม่ชอบชอบแบบนี้ ชอบแบบธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ ใครจะมามานะคะ อยู่ที่อำเภอปลาปากนครพนมเสียค่าเข้าด้วย 40 บาท พี่น้องจ๊ะตอนนี้เจฟ้าอยู่ที่สวนคำแก้ว สวยงามด้วยจ้าอยู่อำเภอปลาปากค่ะพี่น้อง ดอกไม้ เหลืองอร่ามงามตา แต่ไม่รู้ว่าเป็นดอกไม้ ลืมซื้อละไม่รู้ดอกอะไร แต่ว่าสวย สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่เจฟ้าถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ คือ แดดแดดมากเลยค่ะ แดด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  โอ้อยู่ในไหหน้าคันหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปลูกนะคะ นี่แหละค่ะ ธรรมชาติทินใจ อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนา มีร้านกาแฟด้วยนะคะ